คุณเปิ้ลนาครนะคะถึงกับหลั่งน้ำตาค่ะก็พูดด้วยเสียงสั่นเครือแล้วก็น้ำตาคลอนะคะบอกว่าตอนนี้ทีมงานรับมือไม่ไหวแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราชมคลิปกันค่ะ
พี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอกำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังเราไม่พอ
เราไม่สามารถช่วยคนได้
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมากตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่ถ่ายไหม ใหญ่ดูอ่ะ พี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอกำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังเราไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายเราตีวง ออกซ้ายตีวงครับ
เหี้ย
ก็เป็นคลิปที่ดูแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจนะคะตามคลิปก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยน้ำมันท่วมสูงแล้วก็เหมือนฝนก็ยังตกหนักต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็จะได้ยินเสียงชาวบ้านในพื้นที่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือขณะที่คุณเปิ้ลนาครนะคะก็พูดทางน้ำตาเลยบอกว่าทีมงานตอนนี้ไม่พอจริงๆแล้วก็เอาไม่อยู่เอาไม่ไหวแล้วค่ะ
สรุปก็คือยังมีคนติดค้างอยู่ในอาคารบ้านเรือน ยังเคลื่อนย้ายออกมานี่จำนวนมากเลย
เมื่อวานนี้นะคะทางด้านนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการออกคำสั่งอพยพประชาชนทั่วเมืองอย่างเร่งด่วนอย่างไรก็ตามก็มีรายงานนะคะว่ามีประชาชนจำนวนมากยังคงติดค้างอยู่ภายในอาคารบ้านเรือนค่ะไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้เนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงและเชี่ยวกรากขณะที่ระบบสาธารณูปโภคก็เริ่มหยุดชะงักค่ะมีการตัดกระแสไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ขัดข้องนะคะก็ทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็ตามคลิปที่เรา ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือทางด้านคุณเปิ้ลนาครค่ะนายนาครศิลาชัยนักแสดงชื่อดังและอาสาสมัครกู้ภัยนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะแล้วก็โพสต์ข้อความระบุว่าสถานการณ์ครั้งนี้หนักที่สุดในรอบ 14 ปีนับตั้งแต่เคยลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมมาค่ะแล้วก็ยอมรับนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเกินกำลังความสามารถของทีมงานแล้วแล้วก็มีการส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลให้เร่งระดมกำลังเข้าช่วยเหลือโดยด่วนค่ะ ขณะที่ภรรยาของคุณเปิ้ลนาครนะคะก็คือคุณจูนค่ะมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะคะเป็นภาพที่ตัวคุณเปิ้ลนาครกำลังร้องไห้ค่ะเนื่องจากความกดดันที่ชาวบ้านมีการตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ว่าทีมงานก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเนื่องจากข้อจำกัดด้านกำลังคนและอุปกรณ์ค่ะ โดยรายงานข่าวนะคะระบุเพิ่มเติมว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้คือขาดแคลนช่องทางทางการสื่อสารค่ะเนื่องจากสัญญาณโทรศัพท์ขัดข้องแล้วก็มีการตัดไฟเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนทำให้ผู้ประสบภัยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงขาดการติดต่อกับโลกภายนอกค่ะแล้วก็หมายเลขฉุกเฉินแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่ก็ติดต่อยากลำบากเนื่องจากประชาชนก็โทรเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ
ตอนนี้ก็ทางรัฐบาลพยายามจะเร่งระดมทรัพยากรของกองทัพเข้าพื้นที่ อันนี้ตามภาพเลยนะ
ค่ะ
ทหารกำลังระดมทรัพยากรเข้าพื้นที่นะครับ ไอ้ประเด็นตอนนี้ที่มันต้องกู้จริงๆ คือวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร แล้วก็ ตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้า
ค่ะ
สรุปมีคนลงไปแล้วใช่ไหมบิ๊กเล็กตอนเช้า
บิ๊กเล็กเมื่อเช้าบิ๊กเล็กลงพื้นที่ไปแล้วนะคะบิ๊กเล็กมีการประชุมค่ะผ่านระบบ video conference นะคะในการรายงานถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการลงพื้นที่นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเดินทางไปที่ท่าอากาศยาน 2 กองบิน 6 ดอนเมืองค่ะไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยจะเดินทางไปที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทยแล้วก็จะไปบูรณาการการทำงานนะคะระหว่างฝ่ายปกครองทหารตำรวจแล้วก็จิตอาสาด้วยค่ะ
เท่ากับว่าวันนี้มีรัฐมนตรีลงไปพื้นที่2คน
ก็
คนแรกคือพลเอกณัฐพลหรือว่าบิ๊กเล็กอีกคนหนึ่งคือผู้กองธรรมนัสใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะผู้กองธรรมนัสก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกันนะคะเมื่อช่วงเช้าก็มีการ video conference รายงานถึงนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะมีรายงานว่า ทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการส่งเฮลิคอปเตอร์นะคะลงไปช่วยพื้นที่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะก็เป็นภาพกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะมีการส่งเฮลิคอปเตอร์ KA32 บินด่วนไปที่สงขลาค่ะโดยมีเป้าหมายนะคะที่ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นการไปเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่สงขลาโดยล่าสุดนะคะรายงานว่า
อืม
9:40 น.เฮลิคอปเตอร์ลงจอดที่สงขลาอย่างปลอดภัยค่ะแต่ว่า บรรยากาศที่สงขลาตอนนี้เขาบอกว่าฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องค่ะก็เดี๋ยวทีมเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเร่งประชุมกันแล้วก็ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม เดี๋ยวเราเกาะติดอย่างต่อเนื่อง